เพียงแค่หนึ่งสายตาที่มองตาก็เหมือนกับแสงวาบใหญ่ที่ถูกปล่อยออกมา สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้ฉันอยากจะใช้โอกาสที่อากาศดีแบบนี้มาลองแต่งหน้า smoky eye สไตล์เกาหลีที่ดูสวยมากๆ รู้สึกตื่นเต้นจนแทบจะรอไม่ไหวเลยค่ะมาเริ่มขั้นตอนแรกก่อนแต่งหน้ากันฉันจะฉีดสเปรย์ ก่อนแล้วก็ทา primer จริงๆ ฉันอยากใช้ตัวนี้นะคะแต่เหลือแค่นิดเดียวเองอีกไม่กี่วันจะออกไปเที่ยวเลยคิดว่าใช้ตัวนี้จะสะดวกกว่า ในบรรดาสีสีนี้มีการไฮไลท์ด้วยค่ะ ปรับสีผิวอีกนิดหน่อยนะคะ ผมที่เบาๆหน่อยก็ให้ตบรองพื้นเบาๆ ใช้ขวดนี้ที่เพิ่งปรับ primer ไปแล้วค่ะ อืมคราวนี้เราจะทำให้บางลงนิดหน่อยค่ะ สำหรับ blush on ใช้สีนี้ที่ออกเทาอมชมพูหน่อยๆ ไม่ต้องใช้แปรงสีสันมาแตะที่สันจมูก ใช้ที่ปลายจมูกหรือเปลือกตาก็ได้ค่ะ เพื่อให้เป็นสีบรรยากาศทั่วใบหน้า ก่อนอื่นเรามา shading ก่อนแล้วค่อยไฮไลท์ค่ะ ใช้ไฮไลท์ครีมเพื่อเพิ่มความสว่าง ให้กับส่วนที่ยุบลงของใบหน้าค่ะ ใช้แป้งฝุ่นเซตเบาๆเริ่มจากกลางใบหน้าค่ะ คิ้วเราจะเปลี่ยนเป็นคิ้วตรงที่ดูเป็นธรรมชาติและนุ่มนวล แทนคิ้วที่ดูโฉบเฉี่ยวฉันรู้สึกว่ามันเข้ากับการแต่งตา smoky ได้ดีค่ะ ใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบหัวตัดเติมเต็มคิ้วค่ะ ขอถามหน่อยค่ะ เรื่องการย้อมคิ้วแบบนี้ สำหรับการแต่งตาวันนี้ ฉันคิดว่าใช้สีเทาเล็กน้อยก็น่าจะพอแล้ว เรามาเลือกสีที่คล้ายกับสีเลือดของเราก่อนค่ะ เริ่มจากใต้ตาแล้วค่อยๆเกลี่ยค่ะ นำขึ้นไปด้านบนใช้แป้งที่เหลืออยู่เล็กน้อยแล้วค่อยๆเกลี่ยจากนั้นเราจะใช้สีนี้สำหรับอายแชโดว์ใต้ตาค่ะ เลือกอายแชโดว์ที่มีสัมผัสเบาๆ หน่อยใช้สีที่ใกล้เคียงกับสีผิวในพื้นที่กว้างค่ะ เริ่มด้วยการใช้แปรงใหญ่ blend ให้เข้มขึ้น แล้วเปลี่ยนมาใช้แปรงขนาดเล็ก blend ในบริเวณรอยพับของเปลือกตาค่ะ เชื่อมต่อกัน ใช้แปรงที่เล็กกว่าเดิม เลือกสีเทานี้ทาใกล้กับโคนขนตาแล้ว blend ให้เข้มขึ้นด้วยสีที่เข้มที่สุดค่ะ ดูที่อายไลเนอร์ด้านในค่ะ อาส่วนนี้เราจะใช้สองสีนี้ผสมกัน ก่อนมาดูที่หัวตากันค่ะ ใช่ค่ะ สามารถใช้สีนี้ได้ค่ะ ใช้แป้งที่เหลือ วาดเป็นเส้นใต้ตาที่แคบและยาวค่ะ ใช้สีแชมเปญนี้เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับเส้นใต้ตา แล้วใช้สีนี้วาดอายไลเนอร์ค่ะ ดึงเส้นตรงจากหางตาออกไปเลยค่ะ ที่นี่ฉันติดขนตาปลอมแบบเกิร์ลกรุ๊ปรู้สึกว่าจะดูสวยและโปร่งใสมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนขนตาทั้งหมดเป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปนี้จากนั้นเรามาเพิ่มความเข้มให้กับการ contour ได้เลยค่ะ ทำให้ปลายจมูกดูสูงขึ้นค่ะ ให้ความสำคัญกับบริเวณ T-zone ของเราหน่อยค่ะ ใช้ปลายนิ้วทาใต้ตาและหน้าอก เพื่อเพิ่มความสว่างในส่วนนี้ แล้วใช้แปรงเล็กๆ เพื่อเพิ่มความสว่างอย่างแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ บลัชออนใช้สีชมพูเทานี้ค่ะ เพิ่มน้ำหนักอีกนิดหน่อยค่ะ ใช้ดินสอเขียนขอบตา เกลี่ยให้เข้ารูปค่ะ ยังคงใช้สีเบจเป็นพื้นฐานค่ะ ทาทับด้วยสีชมพูกุหลาบควันค่ะ หนึ่งที่ให้กับพระเจ้าเมื่อพวกเขาล้มลง วันนี้อยู่ใกล้ๆนี้ค่ะ สลับสีจัดด้าน